สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้หนูจะมาพาทุกคนกินอะไร <laughs> ขณะนี้เวลา ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งนะ 7 โมงเช้า มา อุ้ยลืมใส่ซอสแม็กกี้แป๊บนึง <laughs> ลืมใส่ซอสแม็กกี้ <laughs> หิวเหรอ แม่นบ่ นี่เมนูข่อย อุ้ย ตำแตงใส่แครอทใส่ถั่ว เอ้ย เขาเรียกอะไรอะ สะตอ เออ แซ่บ มันก็เป็นแค่เส้นลวก เส้นลวก กลัวมันเผ็ดไง ว่าแล้วลืมอะไร ลืมคลุกเส้นนี่เองเนาะค่ะ ขอบอกว่าพริกน่ะ 4 เม็ดค่ะ 4 เม็ด แล้วใส่นี่ด้วย ใส่หยังคะ ขิง <laughs> ใส่ขิงไปด้วย คือมัน โมเมนต์มันอยากอะ ขอโทษค่ะ โมเมนต์มันอยากกินเนาะจ้ะ กับบ้านๆ อาหารเฮานี่แหละเนาะค่ะ เนาะ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มีสะตอด้วยอะ <laughs> ยังแซ่บ ยังแซ่บ เวรกรรมไผน้อสิได้อีหล่า โมเมนต์มันอยากกินน่ะ อยากอีหลี แล้วตัวเองก็ไม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ แต่อารมณ์นี้ก็คือมันอยากกินน่ะ อยากมาก มาเด้อพี่น้องกินนำกัน บ่มีหยังค่ะ แค่เส้นกับตำบักแตง <laughs> กลัวมันเผ็ด ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ส้มตำอะเผ็ด เผ็ดแสบร้อน เพราะว่าใส่ทั้ง ใส่พริกแห้งกับขิง พริกแห้ง 5 เม็ด แล้วก็ใส่ขิงด้วย บังเอิญสะตอมันเหลืออยู่ไง ว่าสิเอาออกมากินกับน้ำพริกป่นปลาทู หากแต่ว่า <laughs> เอามาใส่ตำบักหุ่งใส่นะ ตื่นมากินตำบักหุ่งตอน 7 โมงเช้าอะ ฮะ ฮะ ครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บหนูแหละ อ่ะ อร่อยหนูแหละ ส่วนเส้นนี้ก็มักไผมักมันเด้อ ลวกเอาแล้วก็คลุกไอ้เนี่ย ขอโทษค่ะ ลวกเอาแล้วก็คลุกกระเทียมเจียวแล้วค่ะ ใส่ผักนำ บังเอิญไอ้ต้นหอมผักชีหนูหมด จะมากี่ใช่ไหม มึงเสร็จอะ มักไผมักมัน สูตรบ่ตายโตเด้อจ้ะ รสชาติไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละ เนาะ กินก่อน เผ็ด